เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ปัจจุบันมีคลินิกเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวอย่างต่อเนื่องทั่วประเทศทำให้ผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองที่มีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยสามารถเข้ารับการรักษาได้ที่หน่วยบริการปฐมภูมิใกล้บ้านช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วลดการแออัดในโรงพยาบาลขณะเดียวกันสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติติดตามการดำเนินงานของคลินิกนวัตกรรมที่เข้าร่วมบริการอย่างต่อเนื่องเพื่อรับฟังปัญหาอุปสรรคและข้อคิดเห็นต่างๆของผู้ให้บริการโดยครั้งนี้ลงพื้นที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชติดตามการดำเนินงานของคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์และคลินิกแพทย์แผนไทยเพื่อรวบรวมข้อมูลนำไปพัฒนาการให้บริการทำให้ประชาชนที่มาใช้บริการคลินิกนวัตกรรมได้รับการบริการที่มีคุณภาพและเป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะ
เข้าร่วมมาตั้งแต่ต้นปี 2567 ค่ะ ก็มีประชาชนในบริเวณใกล้เคียงค่ะ มาเข้ารับบริการค่ะ เฉลี่ยต่อวันประมาณ 10 กว่าคนถึง 30 คนค่ะ เพราะว่าคลินิกมันจะเปิดนอกเวลาราชการก็พอเลิกงานก็คือจะได้มาเข้ารับบริการเลยค่ะ เช่นทำแผลเจ็บป่วยไข้หวัดส่วนใหญ่ก็มีคันผิวหนัง มีปวดเมื่อยตามตัวแล้วก็ส่วนใหญ่คนในบริเวณเนี้ยสิทธิ์บัตรทองเขาจะไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ เหมือนเขาจะมาทำงานที่นี่เหมือนเป็นโรงงานเป็นร้านค้าค่ะ พอมีเป็นโครงการบัตรประชาชนใบเดียวค่ะ เขาก็จะได้เอาบัตรประชาชนนะคะมายื่นแล้วก็ใช้สิทธิ์ของตัวเองได้อะค่ะ
ตั้งแต่เข้าร่วมบัตร 30 ค่ะ ก็มีคนไข้มาอยู่เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าบัตร 30 คนไข้ไม่ต้องชำระค่ารักษาอะไรเลย ส่วนใหญ่ที่นี่อันดับหนึ่งเลยก็จะเป็นกดจุดรักษาค่ะ แล้วก็อันดับรองลงมาก็จะเป็นอบสมุนไพรประคบก็มีบ้างค่ะ อยากให้คนไข้ที่แถวเนี้ยค่ะ ได้มีสิทธิ์เข้าถึงการรักษาแบบดีที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าด้วยการรักษาสามารถรักษาได้เลยไม่ต้องรอนาน แล้วก็บริการเข้าถึงดูแลแบบเป็นกันเองเนี้ยค่ะ ก็ได้รับการรักษาแบบต่อเนื่องเหมือนนัดแล้วก็คือมาซ้ำกันซะส่วนใหญ่ค่ะ ผลตอบรับก็เป็นที่พึงพอใจค่ะ
เราถามคนไข้ก่อนนะครับว่าประชาชนที่มารับบริการเนี่ยอันที่หนึ่งได้รับความสะดวกไหมเมื่อวานเราไปคลินิกการพยาบาล เราเห็นจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับมีคนไข้ที่เป็นแผลเบาหวานแผลเบาหวานเนี่ยเป็นแผลเรื้อรังนะต้องทำแผลทุกวันแล้วก็มาทำที่คลินิกเนี่ยคนไข้สะดวก เพราะว่าเขาต้องทำมาหากินน่ะจะไปรอตามระบบเนี่ยเขาบอกว่าเขาเสียรายได้ ก็ไปเห็นวิธีการที่คุณพยาบาลได้ให้บริการแล้วผมประทับใจนะถามประชาชนประชาชนก็มีความสุขขึ้นเพราะว่าเขาจัดสรรเวลาได้ตอนนี้เราอยู่ที่คลินิกแพทย์แผนไทย แล้วก็ให้บริการเมื่อกี้เจอคนไข้ท่านหนึ่งท่านขายไอติมขายไอติมต้องตักไอติมอะตักมากปวดไหล่คุณหมอเนี่ยเป็นลูกค้าประจำไอติมร้านนี้เห็นแกตักเลยแนะนำว่าเอาสิทธิ์บัตรทองมาใช้บริการได้ไม่เสียสตังค์วิธีการแบบนี้เขาสะดวกขึ้น แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายเขา มันก็ทำให้เขาเนี่ยมีความสุขมากขึ้น ทั้งสองท่านผู้ป่วยทั้งสองรายที่ถามเนี่ยก็เป็นผลกระทบด้านดีด้านบวกนะครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ